หนูชื่อณรดาสกุลวงศ์ธนาค่ะ ชื่อเล่นพิณเพลงค่ะ เป็นเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีค่ะ หนูเริ่มเล่นเทนนิสตอนอายุ 6 ขวบค่ะ ก็เริ่มจากตอนที่ไปสนามไปดูพี่ชายค่ะ แล้วพี่ก็มาบอกว่า เอ้ยทำไมไม่ลงไปอ่ะ ลงมาดิ หนูก็เลยลงไปเล่นกับพี่เขาค่ะ พ่อแม่หนูก็สนับสนุนก็มาอยู่ข้างๆหนูตลอด ให้กำลังใจหนูตลอดค่ะ เวลาหนูแข่งค่ะ พอหนูรู้สึกเหมือนจะไม่อยากจะเล่นแล้ว พ่อคุณแม่ก็จะมาทำให้หนูสร้างแรงฮึดขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็ช่วงแรกๆซ้อมเยอะค่ะ ก็ตื่นมาตี 5เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขึ้นไปซ้อมค่ะ เสร็จแล้วพอซ้อมเสร็จก็จะไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาซ้อมใหม่ค่ะ หนูจำไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าหนูซ้อมไปถึงกี่โมง แล้วก็กลับบ้านไปกินข้าวนอนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นคนบังคับหนูค่ะ หนูเป็นคนเลือกที่จะเล่นเองค่ะ
ทำไมเป็นพิณเพลงใช่ไหมคะสองคนโตคุณพ่อตั้งคนเล็กเนี่ยคุณแม่ตั้งคุณแม่ก็อยากได้อะไรที่มันแบบดูสบายๆดูรู้สึกแบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุณแม่ก็เลยขอตั้งเอาใช้ชื่อนี้พิณเพลงคำว่าแววสำหรับคุณแม่ว่าคุณแม่มองเรื่องเป้าหมายเป็นหลักก็ให้น้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เรามองว่าเรามองเรื่องการพัฒนาเป็นหลักอะค่ะก็พอเขาได้พัฒนาขึ้นมาขั้นหนึ่งเราก็โอเคส่งเสริมให้พัฒนาต่อไป เห็นพี่เล่นเรื่อยๆจากเห็นพี่เล่นเรื่อยๆก็ขอลงมาเล่นเองโดยที่เราไม่ได้บังคับเพราะปกติตอนเด็กๆเนี่ยค่ะพิณเพลงจะฝึกเล่นกอล์ฟเมื่อก่อนให้ลูกเรียนเยอะเกินไปค่ะแทบจะไม่มีเวลาว่างเลิกเรียนปุ๊บก็ต้องเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ลูกจะประสบความสำเร็จได้รู้สึกลูกจะขาดชีวิตความสนุกกีฬาที่ทำให้เขาแข็งแรงมันก็ไม่มีเราก็มีความรู้สึกเอาไปไว้ที่สนามเทนนิสดีกว่าเล่นแล้วมันสนุกมีความเพลิดเพลินก็เกิดความชอบแล้วก็เริ่มพามาแข่งกำลังใจสำหรับพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องผลแพ้ชนะเป็นสิ่งสำคัญนะคะเรามองในของเรื่องของการพัฒนาในแต่ละแมตช์พัฒนาในสิ่งที่ลูกได้เอาสิ่งที่ฝึกซ้อมเอามาใช้ในสนามหรือเปล่าหรือว่าเราก็จะคุยถึงสาเหตุว่าสิ่งที่ลูกแพ้เนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็ให้กลับไปเริ่มต้นใหม่บอกว่าเราไม่ได้แข่งกับคู่แข่งนะพิณเพลงเราแข่งกับตัวเองเราแข่งกับบอลสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้คุณพ่อจะให้น้องฟังมาตลอดตั้งแต่เด็กจะคุยกับลูกทุกวันเราให้ความรัก แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกนะคะในวันที่ลูกรู้สึกผิดหวังกดดันหรือเสียใจเราก็ยังบอกกับลูกทุกๆครั้งว่าไม่ว่าลูกจะแพ้หรือจะชนะพ่อกับแม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมและรักลูกมากกว่าเดิม
ก็การเล่นกีฬาก็ทำให้สุขภาพดีค่ะ ดีกว่าที่จะต้องนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็เล่นแต่เกมก็ มาเล่นกีฬาอย่างน้อยสักประมาณนิดนึงก็ยังดีกว่าค่ะ หนูว่าที่หนูได้มาจากการเล่นเทนนิสก็หนูได้คบเพื่อนใหม่ๆที่เนี่ยค่ะ แล้วเขาเป็นเพื่อนที่ดีกันมากเลยค่ะ แล้ว สำหรับคนที่อยากจะเล่นกีฬาเทนนิสค่ะ ก็ถ้าสมมติกลัวแดดอะไรนี้ก็มันก็มีสนาม indoor ให้เล่นแล้วค่ะ แต่ถ้าอยากเจอกับแดดก็มา ข้างนอกก็ได้ค่ะมาเล่นตรงไหนก็ได้ ถ้าอยากได้เอาตังค์ไปดูแลตัวเองอะค่ะก็ ต้องพยายามเล่นให้ถึงอาชีพให้ได้ก่อนค่ะเพราะ junior ตอนนี้มันยังไม่มีค่ะพอไปเล่นถึงอาชีพเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาค่ะแต่ถ้าไปถึงระดับโลกได้ก็จะเยอะกว่านี้เยอะเลยค่ะ